ครับสวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่ายๆเอ้าข้าวหลามลืมผัว เป็นจังไดน้อนี่น้อ เป็นหยังคือลืมผัวเนาะข้าวหลามเนี่ยได้ข้าวหลามแล้ว แทนที่สิคิดฮอดผัว ขาวดำสังขยา อ่ะ มื้อนี้สิพามาชมเส้นทางช่วง พิษณุโลกไปวังทองเนาะวังทองเขาค้อ เนาะว่ามันสะดวกสบายส่ำใด มันดีบ่ ไผบ่เคยมาสิได้ตัดสินใจมาถูกเนาะครับ ชีวิตคือการเดินทางเนาะครับการเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิต นะครับบ่ไปบ่มาบ่ไปไสมาไสก็บ่รู้บ่เห็น นะครับ ไปรู้ไปเห็นก็อยากให้พี่ให้น้องได้ เบิ่งนำนะครับเอามาฝาก เนาะบรรยากาศ ขนบธรรมเนียมประเพณี เนาะวัฒนธรรม ภาคต่างๆจังหวัดต่างๆ แต่ละพื้นที่เนี่ยมันเป็นจั่งใด เนาะมาเว้าสู่กันฟัง มาคอมเมนต์กันได้ นะครับ บ่ได้ว่ากันนะครับ บางคน ผู้เพิ่นรู้หลาย เห็นเฮาเว้าบ่ถูกเขาเจ้าก็สิบอกเฮานะครับ คอมเมนต์เฮา บางสิ่งบางอย่างอาจสิบ่รู้ เนาะแต่ไปเห็นก็สิเว้าไปจั่งหนึ่ง ผู้ที่รู้ก็ต้องบอกนะครับก็ต้องบอก ต้องคอมเมนต์แนะนำ นะครับว่ามันเป็นจั่งซี้จั่งซี้ นะครับ คลิปนี้นะครับก็สิพาเดินทางช่วง พิษณุโลกวังทองนะครับกำลังสิขึ้นเขา นะครับกำลังสิขึ้นเขา ช่วงนี้อยู่ แถวบ้าน วังดินสอ ถนนดีพี่น้อง ครับเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่ ช่วงหนึ่งนะครับของหมายเลข12ที่ว่า มันดีนะครับมันดี ที่สิบอกวางใดเนาะมันดี มีความปลอดภัย สิว่าสะดวกสบายบ่แม่นนะครับ ใช้คำว่าสะดวกสบายบ่ถูกใช้คำว่ามันดี มีความปลอดภัย เนาะ จะมีเกาะกลางถนนเรียบร้อย ถนนก็ขีดสีตีเส้น ย่างโก้นะครับ อาจสิลบแน่ พอเขาตีก้อนหน้าฝนพุ่นนะครับหลังหน้าฝนแล้วก็จะลบได้จักหน่อยแต่บ่เป็นหยัง นะครับยังพอมองเห็นอยู่ อย่าเบียดมากเลยเอาเว้ย บ้านวังนกแอ่น ถือว่าดีพี่น้องเส้นทางเส้นนี้ เยอะมากเลยนะครับ ว่ากลางเว้นว่ากลางคืนนะครับเที่ยวเรามีความปลอดภัย นี่แหละคือถนนที่ดี ป้ายชัดเจนโอ้ข้าวหลามลืมผัวนี่มันเป็นจังไดเนาะบังแบบใดเนาะ คือบังน้อยๆนึง แต่ไม้ไผ่มัดจุ่มกันไว้ซื่อเนาะ ป้าย ข้าวหลามตัวข้าวหลามแท้ใส่บุเอาของปลอมขึ้นมาตั้งโซ่ ของแท้จักอยู่ไส ผู้หนึ่งขายนำกันเบิดนะครับข้าวหลามลืมผัวเนี่ย เป็นหยังคือบ่ไปขายแถวขอนแก่นแหน่ เนาะ บ้านวังกะบากนี่ก็ขายข้าวหลามลืมผัวคือกัน พุ่นมาจาก อิหยังพุ่นที่แรกพุ่น เริ่มขึ้นเขามาที่แรกพุ่นแต่บ่ทันได้ขึ้นเขาพุ่น เฮ็ดข้าวหลามลืมเมียลงเบิ่งได้เป็นหยังขายสิได้ขายดีบ่ เขาเจ้าคือขายแต่ข้าวหลามลืมผัวแท้ ตั้งป้ายข้าวหลามลืมเมียอยู่ข้างๆกันไผเขาสิเข้าอันใด ตำบลนกนางแอ่น อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก รูปนกนางแอ่นนะพี่น้องแม่นบ่ ซ้ายมือเฮา มันมีหนทางนกนางแอ่นพุ่นติที่แถวนั้น แถววังทองแถวนี้ รีสอร์ทแพงเด้อพี่น้องเอ้ย ยิ่งเฮาบ่ได้จองไว้ก่อนเนี่ยแถวน้ำตกเนี่ย ห้วยลำกระโดน รีสอร์ทแพงเด้อ คืนละ800 900นะแถวนี้ แต่คันเลยไปปุ๊บจักหน่อยเลาะสิเข้าพิษณุโลก คืนละ400ว่ามันดีกว่าคืนละ800 900บ้านบ่อ Right. นี่ก็ข้าวหลาม นั่งขายข้าวหลาม บ้านหนองบอน อำเภอวังทอง ก็ยังมีข้าวหลามลืมผัวอยู่ แสดงว่าฮิตกันอยู่แถวนี้ เขาว่าข้าวหลามลืมผัวนี่ รัศมีการขายไกลนะครับจนสิข้ามอำเภอ บ่ธรรมดานะ ซุ่มต้องการลืมผัวในการสิซื้อไปกิน มาเด้อแถวนี้ตัวเฮา พักยามคืนแพง แถวน้ำตก อิหยังอะงัวติโอ้ตัวงาม มาจากภาคเหนือ เส้นทางพิษณุโลก โลกวังทอง นะครับกะ พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ ถือว่าดีนะครับมีความปลอดภัย สูง สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ละนะครับ ถ้าอยาก เดินทาง หมายเลข12นะครับ เบิ่งว่าช่วงใดเป็นจั่งใดก็ เบิ่งได้นะครับ <coughs> ค้นหาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ